ครับผมก็วันนี้น้องนัทมากับฟิลิปส์นะครับผมก็อยู่ในงานฟิลิปส์ครับผมเป็นการเปิดตัวไดร์ุ่นใหม่ครับผมกับฟิลิปส์ BHD 720ครับที่เรียกว่าเป็นไดที่ถ้าคุณใช้แล้วคุณจะได้สัมผัสกับผมที่นุ่นนครับผมบอกว่าเขามีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างหลายโหมดแล้วก็สามารถเลือกปรับใช้ได้หลากหลายเลยครับทำผมได้หลายแนอครับอย่างนัทเองก็ได้ทลอมใช้แล้วคือสีท่าหรือสาียวับมันเป็นยั้างครับ อ๋อก็หลักๆนะชอบอยู่2โหมดครับผมจะเป็นโหมดฟ้าสนะครับที่ทําให้แบบผมที่เราแบบเปียกๆมากๆเงี้ยแห้งได้แบบไวมากๆเลยครับผมก็เหมาะใช้แบบหลังอาบน้าเสร็จเนี่ยนะก็ใช้โหมดฟ้าเลยแต่ว่าจะมีอีกโหมดหนึ่งเรียกว่าโหมดเทอร์โมชิล์นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่ทําให้ผมของเราอ่ะนุ่มนวลแล้วก็นุ่มเรื่อยนะคะทุกท่าแล้วแต่ทุกคนเลือกใช้กันได้เลยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับว่าจเหมือนมีคนข้างมเล่าเผมดูแบบ อ,อ,นนอ๋อ,ชอใช่ครับก็ใช่แล้วอย่างแรกที่แบบสังเกตได้ชัดสุดคือผมนุ่มมากครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าตอนไปกองแล้วแบบพี่ช่างผมกราทาก็แบบอุ้ยทำไมผมต้องนัดแบบทำง่ายจังแบบว่าทำสะดวกจังเนี่ยครับผมก็มีข้อดีเยอะเลยครับอย่างตัวเครื่องมันตอบโจทย์ไ์สไตล์ลเรามาเครื่องเบา้่างเงยครโอยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ครับผมเพราะว่าคือแบบอย่างนัดแบบในพวกคนที่แบบ เวลาผมเปียกเปียกเนี่ยเราอยากให้มันแห้งไวๆหรือแบบเราเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยแบบชอบรอเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็มีโหมดฟ้านี่แหละที่แบบทําให้ผมแห้งไวๆมากแต่ที่ชอบเป็นพิเศษก็คือจะโหมดเทอร์โมชิลที่ทําให้ผมนุ้มเนี่ยครับอ๋อและที่สาคัญคือตัวไดรของเขาอ่ะหัวเป็นแม่เหล็กครับซึ่งแบบว่าสามารถแบบประกอบง่ายมากแล้วก็พกพาสะดวกมากแล้วแต่ใช้งานได้เลยอันนี้คุณคุณแม็กซ์คุณชัยรุ่เทำ อะไรนะที่แบงค์ใช้ด้วยกันหรือว่าอ๋าอก็มีคือนั้นมันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ถ้าพี่แบงคอยากใช้ก็ใช้ด้วยกันได้เออแต่อะไรอบโจทย์เลยเนาะสำหรับผลิตภัณฑ์สดโอ้ยตอบโจทย์มากครับเรียกว่าก็คือแห้งไวด้วยหนุ่มด้วยก็มีความสุขครับผมอ,อยากได้นะนักปัก คบนะก็ขอฝาก Philips DHD 7 2 0ด้วยนะครับผมก็เป็นน้องใดที่จะทำให้ผมของทุกคนนุ่มนะครับแล้วก็มีสุขภาพดีไม่แห้งเสียด้วยครับก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลองใช้กันครับะซีรีสล่าสุดจบไปน้องสำหรับทูเวอร์ดกหรือะแสดีมากโอ้ยครับก็เรียกได้ว่าจบไปแล้วครับกับทูเวอร์ก็ คนแบบว่าวันพฤหัสต่อไปก็จะค่อนข้างเหงาเลยครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกคนสามารถเปิดย้อนดูย้อนหลังได้เลยนะครับทางไอ้ีอีเขาก็ออนแอร์ครบแล้ว C.P.P. นะครับก็หลังจากซีรีส์ออนจบต่อไปก็จะเป็นช่วงของแฟนมีเราแล้วครับช่วงนี้ก็แบบหูซ้อมซ้อมกันหนักมากครับแล้วก็รับรองเลยในเรื่องของโชว์จะมีโชว์พิเศษที่คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนว้าวอยู่เหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่สร็จปอยางให้ทุกคนรอดูไปพร้อมกันครับสนุกแน่นอนครับตอนนี้ทุกคนแบบ เตรียมตัวกันหนักมากด้วยเพราะว่าเราก็แบบค่อนข้างที่จะมีบินแบบทุกเดือนเลยครับสำหรับแฟนมิทูครับมีมีอะไรที่เราจะไม่ได้เห็นในสิ่งที่นักท่องได้ทำนะที่จะไม่ได้เห็นเลยที่เปมนว่าเราไม่เคยเห็นเลยไม่จะได้เห็นอ๋อครับมีมีแน่นอนครับแล้วทุกคนจะไม่ไม่คิดว่านัดจะทำด้วยครับแต่ว่ามันแบบต้องรอดูเลยครับนี่ก็ทุกคนน่าจะตกใจกับพวกเราทั้ง แก๊งทูเวิลเลยครับผมสนุกแน่นอนครับมัมา,มาถึงซอมน,นี้เป็นยังไงบ้างถือว่าใกล้ถึงแล้วใช่ครก็จากครั้งล่าสุดที่บอกไปว่าไทยทำไป70-80%ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาอีกครับผมก็แบบโหเต็มที่แล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้คือแบบ ทางมันดีเวิร์กลงทุนมากๆครับผมในเรื่องของโปรดักชันในเรื่องของบทในเรื่องขององค์ประกอบทุกอย่างก็อยากให้ติดตามกันมาก,มากๆเพราะวนะัดค่อนข้างชื่นชอบแบบคาแรคเตอร์ของตัวเองในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็ในเรื่องนั้นรับบทไนนะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันว่าไหนเขาจะมาทำอะไรในมหาลัายที่เต็มไปด้วยซอมบี้ครับก็ผู้ใยอ่ไม่ได้แต่ว่าสนุกแน่นอนครับ แฟนถามว่าเราจะตายก่อนหรือว่าเราจะเป็นซอมบี้หรือว่าเราไม่เป็นคือจะยังไงเราจะเราเราก็เราจะอยู่ในเรื่องก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมเพราะว่าก็ขึ้นชื่อว่าน้องนัดก็ไม่ธรรมดาก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าจะไม่ธรรมดาแบบไหนจะไม่ธรรมดาแบบเป็นผีดิบหรือว่าจะไม่ธรรมดาแบบเป็นมนุษย์ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับพูดเยอะไม่ได้ แต่ว่าสนุกแน่นอนครับเออพอเรื่องมันออกมาเป็นแนวเนี้ยคนอาจจะคาดหวังว่ามันเป็นซอมบี้ของใครอะไรที่แบบว่าเอมันเคยดูของแตลนมาแล้วของเรามันจะพิเศษพีคยังไงบ้างครับไม่เห็นว่าถ้าเทียบซอมี้เวอร์กับเรื่องซอมบี้แล้วมันคือนรครับอก็เอาจริงผมว่าความพิเศษค่อนข้างเยอะเลยครับผมในเรื่องของซอมบี้ด้วยก็ในซอมี้เวอร์เรามีการดีไซน์ซอมบี้ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับผมเป็นแบบ เอกลักษณ์ของซอมบี้ในแบบประเทศไทยเลยเพราะอย่างประเทศเกาหลีเขาจะมีซอมบี้ในเอกลักษณ์ของเขาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซอมบี้ในสไตล์ไทยเป็นยังไงบ้างครับซึ่งซอมบี้ทุกๆตัวเราใช้นักแสดงที่เป็นแบบนักแสดงละครเวทีจริงๆมาเลยซึ่งแบบไว้ใจได้ในเรื่องของกายภาพแล้วก็ acting ทุกอย่างคือทุกคนจะต้องแบบหวาไไปด้วยกันแน่นอนครับแาถๆต้องตกใจทีเลยไหมตุ๊ดสูดสูดสดสดครับเพราะว่า ตัวนั้นเองก็แล่กี้เลยครับแบบเห็นหน้าบางทีแบบเดินๆอยู่เจอพี่เองตั้งแล้วพี่เฮ้ยแบบคือแบบมันเหมือนมากครับแบบมันเหมือนจริงๆครับพูดเยอะไม่赖เราตอนแรกบิว่าเราไม่เปนคนีแน่รานเลยฮะอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันถามดีกปล่าเราคิดว่าวิ่งเร็วไหมค่อนข้างไวมากครับแราใช้ข้าวจิ๋วของเราเป็นประโยชน์ไหมในเรื่องนี้ใช่บอกว่าจิ๋วแต่ว่องไวครับผมเป็นจิ๋วที่แจ๋วครับ อย่างนี้มันต้องฟิตอะไรไหมนะฟิตปูนฟิตกำลัง,งอะไรก็ก็ไม่ได้มีการฟิตอ,อะไรเป็นพิเศษาามาครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการหนีซอมบี้อะไรย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวไลฟ์สตลร์นะเป็นคนที่แบบชอบแอนเจอร์ชอบทํากิจกรรมแบบออกกาลังกายอยู่แล้วด้วยครับก็ไม่ต้องห่วงเลย,บลย,ยแบบเรื่องพ <ๆ S 1> ลังกำลังนะนี่หละครับซีจีหรือเอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่มาแล้วนะต้อมาหรือเป่าื่อวางอลังการแน่นอนครับก็ ทุกคนต้องรอลุ้นไปด้วยกันเลยเพราะแบบผมบอกเลยว่าในวันที่แบบสองไมค์เบอร์ออนแอร์ทุกคนจะต้องแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็มามุงแน่นอนครับจะิงจริานตัดมาสตัดไันก่อนพี่นามก็บอกว่าเวลาไม่เจอมันคิดถึงอะไรอย่างนี้ไม่เจอกันอีกคิดถึงกันวันนี้วันนี้มาคนเดียวเขาก็ทวิตเตอร์แต่อาก็เอ็กซ์ตามมาใช่ ก็มาคนเดียวแต่ก็มีกาลังใจมาด้วยแต่ว่ามาคนเดียวแบบนี้มันก็จะปรับเปลี่ยวนิดหน่อยก็ทุกครั้งที่แบบมีพี่แม็กข้างๆมันจะแบบสบายใจขึ้นเวลาทำงานครับว่าแบบบางทีเรามีจุดอะไรที่แบบอรารมณ์เผือตกหลนน่นยางไงพี่แม็กเขาจะคอยแบบซับเราก็สนุกสนุกครับก็อจริงอยากให้มาครับแสดงว่าต้องพูดตัวบว่าติดกันตลอดไม่เยได้ห่างกันเลยโอ้ยก็ เขาเรียกว่าจังหวะที่ห่างกันก็เป็นแบบห่างกันให้มีความเกิดความคิดถึงกันบ้างเพราเดี๋ยวเราเจอกันได้เบียดมีเรื่องคุยมีอะไรแบบเฮฮากันครับแต่อย่างวันก่อนก็ทำงานด้วยกันเชไหมเขาใช่เกาไปเชยงใหม่ก็ไปด้วยกันกลับมาด้วยกันเลยครับผมแต่วันก่อนเนี่ยคุณอยากโคเวอร์เป็นที่เหมื่นฟ้ากับน้องที่รักหลายคนบอกว่าน้องรักนี่คือท่านรนที่แม็กขอบขววแบบเข้าไปในรูจมูก เรียกได้ว่าน้องนัดยังไม่ทันได้ได้เป็นที่รักเลยดีกว่าครับยังไม่ทันหอมหัว,หวหละก็ออ <c oughs> คือแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้อ้อนเลยแต่ก็เราก็เขาเรา,าก็เซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าพี่แม่เขาจะมาในจังหวะที่เร็วกันก็ตั <c oughs> <c oughs> ้งตัวไม่ทันเหมือนกันค่ะแต่ก็ไปเดี๋ยวเราก็าคืนรับหน้าหมายถึงว่าอะไรคุณจะพูดว่าเป็นที่ผืนฟ้าหรอผมก็เป็นได้ผมอินเทรเวิร์ดครับ แต่ว่าพี่แม็กซ์เขาบอกว่าเขาบอกว่าไม่เจอมันไม่ได้เนี่ยนะมันแบบไปเจอลูามันต้องขอ,งอแล้วพม่แฟนก็เลยแคปรูปที่คุณแบบว่าพี่นัทของไอพี่แม็กซ์ขอหมวลงนัดเนี่ยมาตลอเลดเห็นบ้างไหมในโซ <Social> เชียลเห็นเห็นบ้างแต่ว่า,า,<笑><笑>าไม่รู้ว่าเขาจะมาเขาจะเขากล้าเล่นหรือเปล่าอีกรอบผมได้นะ<อ>ผมก็พร้อมเป็นพี่เหมือนฟ้าให้พี่แม็กเพราะว่า ในคลิปครั้งที่แล้วคือสังเกตเหมือนกันว่าพี่แมร์เขาอยากจะเป็นที่รักแต่ว่านัดอ่ะเหมือนนัดเหมือนนัดได้ชิงเล่นไปก่อนเลยแล้วใช่ครับงั้นเราจะได้เห็นคลิปอย่างนี้ใช่ไหมจะมีได้ก็บอกคุณเขา้ามาเลยครับเขาบอกน้ำกับอกเขาจะเป็นเขารอเตือนเนาะได้ก็เจอเดี๋ยวรอเจอกันได้เลยครับอะก่อนหน้านี้ก็มีแบบไปทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยคุณก็ไลน์ให้แฟนๆอยู่เช้าอ่อ้า <c oughs> ไมค์ก็นัดคือนั้กับพี่แมวไม่ได้ไลฟ์กันแบบสักผักลยด้วยครับแล้วแบบวันนั้นเหมือนเราก็นั่งรถไปได้วยกัน2คนแล้วแบบรถค่อนข้างแบบติดครับแตบบ่ว่าระหว่างทางเนี่ยเราก็แบบคืออยากหากิจกรรมทำกันนะก็ชวนพี่แมคลายเลยแล้วก็แบบไรรลฟ์บ,ลบ้างอะไรบ้างครับผม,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 มโมเดลนั้นเป็นยังไงโมเดลนั้นเป็นยังไง ก็ปกติแหละเหมือนแบบก็คนสองคนนั่งรถด้วยกันแล้วก็เดินทางไปด้วยกันก็มีความสุขเคฮาคุยเล่นฟังเพลงคเพลินบนรถอันนี้ชอบมาชอบเวลาแบบนั่งรถไปเรื่อยๆแล้วแบบเราก็เปิดฟังเพลงด้วยกันเพราะว่าเราชอบที่แบบให้เขาขับรถพาเราไปที่ๆใช่ไหมก็ไปได้หมดนะครับจะพาผมไปไหนล่ะครับอันนี้อ้อเดยวเขาพาไปเที่ยวหรือเปล่าก็อยาก ก็อยากไปแบบไปเล่นไปอะไรแงบนี้ามภาษาเด็กเล็กเขาอาสุดท้ายให้ต้องมาฝากแอนอีกรอบนึงอนค่ะผมก็ขอฝากผลงานขอหนาด,ด้วยนะครับผมกับมีดื้อเฮียก็หาวาโซนครับเราทีมเมฟออนแอร์ จบแล้วนะคระ68ดีพีรับชมได้เลยทาง You Tube มันดี a n แนลนะครับก็แบบอันคัดทางไอฉีครับแล้วก็มี Two Worlds ด้วยนะครับ6อนแ i r ไปครบสีบีพีแล้วนะครับรับชมได้ทางไอฉีได้เลยนะครับก็ผลงานที่เร็วๆนี้ทุกคนจะได้เห็นกันกับซอมไบ v ์เอร์นะครับมหาลัยขั้นก็หูเราขนมาเสือแดงกันมาแบบ เกือบยกค่ายเลยนะครับรวมถึงแบบพี่ๆนักแสดงในวงการนี่แบบก็เบื่อชีพกันหลายท่านมากๆครับจะมาโชว์เป็นกากแสดงกันเต็มๆในเรื่องนี้เลยนะครับผมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับซอมบี้เวอร์มหาลาัยข้างครับขอบคุณคขอคมากนี่เครื่องถ่ายรูปคันทีก่อน Welcome to Star Society